ตา
เล่นไม่ได้
ตา
ลูกเล่นไม่ได้ ไม่ได้ จ้า ได้ไหมคะ
เอานวดให้ยายบียายบีนอนลง
เอานวดนวดให้หน่อยอะ
ยายบีนอน
เอานวดให้หน่อยอะ
ยายบีนอนอ่ะเหยียบก่อนเอออ่ะเหยียบก่อนเอามานวดให้ยายบีหน่อยลูกพี่พลอย
เอานวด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  เอานวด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 
พี่พลอย
เอานวดนวดนวด
เออ อ่ะ
เออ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  โอ้
เอานวดไปพอเอานวดลูกเอานวด
เอาพี่พลอยนวดให้หน่อยเร็วพี่พลอย
พี่พลอย นวดให้ยายบีหน่อยลูก
โอ้เพิ่นนวดก็เจ็บเพิ่นนวดเลยเพิ่น
เฮ้ยไม่ยังอ่ะลูกเฮ้ยอันไหนอีกโอ้ยเจ้าก็จะนำแต่ตัวนั้นหลายเถาะ
06 06ข่อยก็มีพ่อ
เด้ ออกบ่ลูกออกบ่
ออกว่าล่ะออก
ออกอ๋อออกเบิ่งเอาเด้อ เอาข้าเจ้านวดข้าเจ้าก็ไปโอ้มันก็มีคันเดียวนี่เนาะเออเย่เย่เย่
เย่ เย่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 
เย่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 
โอ้ยได้ให้ยายนวดให้ติโอ้ โอ้นวดให้คนกันนะ นวดให้คนกันนะ โอ้หลานสินวดให้ยายติอ่ะ เอานวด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 นะ เออ
เหยียบ เหยียบโอ้ใส่รองเท้าพอ เดี๋ยวเล่นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยนอน
เล่นแป๊บนึงก่อนลูกจะไปกินนมนอน
ให้ลำไส้ขยายก่อนโอ้นวดยายบีนวด้ต่อ
โอ ยยายนวดให้โอ้ยนวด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 โอ้ยนวดให้คนกันนะ นวดให้คนกันนะ นวดให้คนกันนะ พูดกันพูดกัน